สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันบทใหม่นะคะ เป็นบทที่2เนาะ บทที่2เนี่ยก็คือเป็นบทของตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ในบทที่2หรือว่าตรรกศาสตร์เบื้องต้นเนี่ยเราจะเรียน2หัวข้อใหญ่ๆกัน ก็คือในเรื่องของประพจน์ แล้วก็การเชื่อมประพจน์นะคะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อน ก็คือในเรื่องของประพจน์นั่นเอง เราจะมาดูว่าความหมายของประพจน์คืออะไรนะคะ แล้วก็ประโยคหรือข้อความไหนที่เป็นประพจน์ อันไหนที่ไม่ใช่ประพจน์นะคะ ถ้าสมมุติว่าอันไหนที่เป็นประพจน์นั้นน่ะ เราก็สามารถที่จะหาค่าความจริงได้ด้วยนะคะ ว่ามันเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จเนาะ ลองไปดูซิ ความหมายของประพจน์ก็คือเขาบอกว่ามันคือประโยคหรือว่าข้อความที่เป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ก็เหมือนที่ครูบอกตอนเริ่มต้นนะคะว่าถ้าอะไรที่เป็นประพจน์นะคะ เราสามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะคะ เช่น นกบินได้ อย่างเงี้ย สมมติครูบอกว่านกบินได้ ข้อความหรือว่าประโยคที่ครูบอกเนี่ย มันก็คือข้อความที่เป็นจริงนะคะ ดังนั้นอันนี้คือประพจน์นะคะ ค่าความจริงก็คือเป็นจริงนั่นเองเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความหมายของประพจน์ วันนี้เราจะมาแยกกันว่าอันไหนคือประพจน์นะ อันไหนไม่ใช่ประพจน์นะคะ อันไหนที่เป็นประพจน์ก็ ให้นักเรียนตอบด้วยว่ามันเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคอันแรกกันเลยเนาะ ตัวอย่างประโยคอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์นี่นะคะ ข้อแรก ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ใช่ค่ะ เป็นดาวฤกษ์เนาะ แสดงว่าเราสามารถบอกได้ว่าเนี่ยมันเป็นจริง นะคะ ค่าความจริงของเขาเนี่ยก็คือเป็นจริง ดังนั้นอันเนี้ยค่ะก็คือเป็นประพจน์ อะไรที่เราสามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประพจน์นั่นเองเนาะ ต่อมาเขาบอกว่า ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์แคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์แคะ ดาวศุกร์ไม่ใช่ดาวเคราะห์แคะ เป็นแค่ดาวเคราะห์เฉยๆ ดังนั้นค่าความจริงก็คือเป็นเท็จ เราสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยมันไม่เป็นจริงนะ มันเป็นเท็จ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นประพจน์ นะคะ ต่อมาเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย กรุงเทพมหานครไม่ได้อยู่ทางภาคใต้ แต่ว่าอยู่ทางภาคกลางนะคะ เนี่ยเราก็บอกได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความจริง มันเป็นเท็จ ดังนั้นข้อความนี้ก็ถือว่าเป็นประพจน์นะคะ ต่อมาข้อความต่อมาเขาบอกว่าขออภัยในความไม่สะดวก เหมือนกันเป็นการบอกว่า ขออภัย ขอโทษ ขอบคุณ อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรที่มันเป็นเหมือนแบบลักษณะเหมือนคำอุทานขึ้นมา หรือเป็นประโยคที่แค่แบบ อย่าเดินลัดสนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือข้อความลักษณะแบบเนี้ย อันเนี้ยเราไม่ถือว่าเป็นประพจน์นะคะ ไม่ถือว่าเป็นประพจน์นะคะ เพราะว่า มันไม่สามารถบอกค่าความจริงได้เนาะ เป็นแค่เหมือนกับเป็นแค่คำอุทานเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนังสือเล่มนี้ราคาเท่าไหร่ หนังสือเล่มนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นประโยคคำถาม ไม่ใช่ประโยคที่เราสามารถที่จะหาค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะคะ เป็นแค่ประโยคคำถาม ดังนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่ประพจน์นะคะ ค่อยๆดูเนาะ ค่อยๆแยกว่า ประโยคไหนเป็นประพจน์ ประโยคไหนไม่ใช่ประพจน์ หนูพยายามดูความแตกต่างนะคะ ต่อมา เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต อันนี้เราสามารถหาค่าความจริงได้เนาะ ว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต เราเรียนเรื่องเซตกันมาแล้วตั้งแต่บทที่1 เรารู้ว่าเซตว่างถือว่าเป็นสับเซตของทุกเซตจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นประพจน์นะคะ ถือว่าเป็นประพจน์เนาะ ประโยคต่อมาเขาบอกว่าโปรดงดสูบบุหรี่ เหมือนเป็นคำสั่ง หรือว่าเป็นคำขอร้อง ใช่ไหมคะลูก อันเนี้ย ถือว่าไม่ใช่ประพจน์นะคะ ถือว่าไม่ใช่ประพจน์ ประโยคถัดมา ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ บอกไม่ได้ว่าจริงหรือเท็จ เหมือนกับเป็นแค่สุภาษิต เหมือนเป็นแค่คำถาม คำอุทาน คำปฏิเสธ แบบเหมือนประมาณว่าอย่าเข้ามานะ ฉันไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ไป อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ ไม่ใช่ประพจน์นะคะ ไม่ใช่ประพจน์ ประโยคถัดมาเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสมการนะคะ เขาบอกว่า2บวก3เท่ากับ6คูณ3อันนี้เราสามารถหาค่าความจริงได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่เท่ากับ ก็คือมันเป็นเท็จ ดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นประพจน์นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นประพจน์ ต่อมาหนูลองตอบคำถามในใจนะคะ อนิจจา เหมือนกับอุตะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคำอุทาน โอ้แม่เจ้า อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าทำไม ใครตอบได้บ้าง หนูลองตอบซิ ถือว่าไม่ใช่ประพจน์นะคะ ไม่ใช่ประพจน์เนาะ ต่อมา ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวก ก็ทำไม ก็ ไม่ใช่ประพจน์เนาะสุดท้ายก็คือยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอยู่ในประเทศไทย ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะแสดงว่าทำไมเอ่ยแสดงว่าเขาเป็นเท็จนั่นเองอันนี้เรารู้ค่าความจริงว่าเป็นเท็จแสดงว่าเป็นประพจน์นะคะแสดงว่าเป็นประพจน์เนาะจากตัวอย่างทั้งหมดที่ครูให้มา10กว่าตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างที่แยกแล้วว่า อันไหนคือประพจน์นะอันไหนไม่ใช่ประพจน์นะคะอันไหนที่เป็นประพจน์เราก็สามารถที่จะบอกค่าความจริงได้นะคะว่าค่าความจริงนั้นเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะคะมาถึงตรงนี้แล้วเด็กๆคงแยกออกแล้วเนาะคงแยกเป็นแล้วแหละว่าอันไหนที่เป็นประพจน์อันไหนที่ไม่เป็นประพจน์นะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนในหัวข้อการเชื่อมประพจน์กันนะคะการเชื่อมประพจน์เนี่ยมันก็จะมีการนิเสธของประพจน์การเชื่อมประพจน์ด้วยและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการเชื่อมประพจน์ทำยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ